วิตามินซี ทำไมต้องห้ามทาพร้อมเรตินอยด์ด้วยนะ แต่วิตามินซีบางฟอร์มนะ ก็ทาพร้อมเรตินอยด์ได้ด้วยล่ะ ใครที่ใช้วิตามินซีอยู่ตอนนี้ ไปหยิบข้างขวดมาอ่านเลยนะคะ ว่าเป็นตัวที่ทาพร้อมเรตินอยด์ได้จริงหรือเปล่า คุณหมอซาร่าค่ะ ซึ่งเป็นคุณหมอผิวหนังนะ อธิบายไว้แบบนี้ค่ะ เทคนิคจากคุณหมอนะคะ ก็คือให้หยุดการใช้เรตินอยด์ร่วมกับวิตามินซีเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการระคายเคือง อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าวิตามินซีเนี่ยมีความเป็นกรดที่ค่อนข้างสูง คือลำพังแค่เราทาตัวเรตินอยด์อย่างเดียวอะค่ะ มันก็ระคายเคืองผิวมากพอแล้ว ยิ่งได้ความเป็นกรดจากวิตามินซีเข้าไปอีกก็จะเพิ่มความระคายเคืองของผิวมากขึ้นไปอีกค่ะ อย่างที่สองค่ะก็คือทั้งวิตามินซีแล้วก็เรตินอยด์เนี่ยมันไปลดฤทธิ์ของการเรตินอยด์เองก็ไปลดฤทธิ์ของวิตามินซีวิตามินซีเองก็ไปลดฤทธิ์ของเรตินอยด์ค่ะ แต่ถ้าใครนะที่ศึกษาเรื่องวิตามินซีดีๆค่ะ จะรู้ว่าวิตามินซีที่อยู่ในเครื่องสำอางอ่ะมีหลายฟอร์มมากๆเลย ซึ่งคุณหมอวิสนี่ค่ะ ที่เป็นคนคิดเรื่อง skin cycling เนี่ยได้อธิบายถึงการใช้วิตามินซีไว้ว่า สิ่งที่ไม่ควรใช้คู่กับเรตินอยด์ก็คือวิตามินซีในรูปแบบของ L-ascorbic acid ค่ะ
Of vitamin C. There's L-ascorbic acid, which is sort of that diva version of vitamin C, super effective when studied, but unfortunately really unstable and needs to be formulated at a really low pH.
แม้ว่า L-ascorbic acid เนี่ยมันจะเป็นตัวที่อยู่ในการศึกษาใน study เยอะมากเลย แล้วก็เป็นเหมือนดีว่าอะไรอะเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพดีมากต่อผิวนะกระตุ้นคอลลาเจนได้ดี แต่มันจะต้อง formulate อยู่ในฟอร์มของที่เป็น pH ที่เป็นกรดเท่านั้น นั่นเป็นสาเหตุให้พอใช้กับผิวอะค่ะ มันเพิ่มโอกาสที่จะ burn ผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความระคายเคืองมากขึ้น
Then there's the vitamin C that's more stable, the newer versions, things like tetrahexyldecyl ascorbate or ethyl ascorbic acid.
ซึ่งจริงๆแล้วค่ะ วิตามินซีใน new version นะ ในรูปแบบใหม่ๆ ฟอร์มใหม่ๆอ่ะ อย่างเช่นในฟอร์มของ tetrahexyldecyl ascorbate ethyl ascorbic acid พวกนี้จะมีความคงตัวมากกว่า ไม่ค่อยสลายนะคะ แล้วก็มี pH ที่สูงกว่าด้วย ฟอร์มพวกนี้ค่ะ เมื่อใช้ร่วมกับเรตินอยด์อ่ะ มันก็เลยจะมีความ burn น้อยกว่านั่นเอง ถ้าใครที่ศึกษาเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจนของผิวนะจะรู้ว่า 3 อย่างที่สำคัญมากๆ ที่มีการศึกษารับรองว่าสามารถกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวให้มันหนาขึ้นได้ อย่างแรกก็คือเรตินอยด์ใช่ไหม อย่างที่ 2 ก็คือวิตามินซี อย่างสุดท้ายก็คือเปปไทด์
But I choose to keep them separated using my vitamin C serum in the morning and my retinol or retinoid at night.
คุณหมอแดเนียลนะ ซึ่งเป็นคุณหมอผิวหนังนะคะ ได้อธิบายไว้แบบนี้ค่ะ จะชอบให้แยกใช้วิตามินซีตอนเช้า แล้วใช้เรตินอยด์ตอนเย็น การแยกเวลาใช้แบบนี้ค่ะ จะช่วยลดอาการแสบแดงแห้งงอที่เกิดจากการระคายเคืองของสองอย่างรวมกันได้ หรือแม้กระทั่งคืนไหนที่เราไม่ได้ทาเรตินอยด์ก็ทาวิตามินซีได้เหมือนกันนะคะ